สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับพริตตี้สาวฉีดฟิลเลอร์กับหมอเถื่อนทำหน้าอกเน่าสองข้างหน้าตาก็บูดเบี้ยวนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ห้าแปด นางสาวแป้งนามสมมุตินะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีพริตตี้พริตตี้สาวสวยนะครับเดินทางเข้าร้องทุกข์ที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีถนนรังสิตนครนายกคลองเจ็ดนะครับ ตำบลลำ ผักกุดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเพื่อขอความช่วยเหลือจากนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาพร้อมแจ้งว่าเกิดปัญหาหน้าอกเน่าทั้งสองข้างนะครับหลังไปฉีดฟิลเลอร์เสริมหน้าอกกับหมอเถื่อนย่านลาดพร้าว และเมื่อไปทวงถามความรับผิดชอบกลับถูกปฏิเสธจึงตัดสินใจเข้าร้องทุกข์ขอให้ทางมูลนิธิปวีณาช่วยเหลือนะครับ นางสาวแป้งกล่าวว่ามีอาชีพพริตตี้รับงานอีเวนต์ต่างๆจึงมีความใฝ่ฝันอยากเสริมหน้าอกให้บุคลิกดูดีนะครับเมื่อสองปีก่อนคนรู้จักรุ่นพี่ได้แนะนำและพาไปปรึกษากับหมอเสริมหน้าอกที่คอนโด แห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว ซึ่งหมอคนดังกล่าวได้แนะนำให้ฉีดสารฟิลเลอร์ ควาลีฟเข้าไปที่หน้าอกทั้งสองข้าง ให้ขนาดใหญ่ขึ้นและปรับโครงสร้างใบหน้า ฉีดเข้าที่หน้าผากและจมูกอ้างว่ามีคุณภาพดีสามารถอยู่ได้นานถึง ห้าหก ปีนะครับ ถูกกฎหมายและนำเข้าจากต่างประเทศจึงตัดสินใจทำเสียค่าใช้จ่ายไป หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับหลังฉีดสารฟิลเลอร์ได้ประมาณสามเดือนก็เริ่มสังเกตว่าหน้าอกมีอาการอักเสบบวมแดง จึงได้กลับไปหาหมอคนเดิมว่าขอให้นำสารฟิลเลอร์ออกจากหน้าอกเพราะต้องทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดอย่างมากแต่หมอก็ไม่นำออกและกลับฉีดสารบางชนิด เข้าไปเพิ่มนะครับอ้างว่าเป็นสารละลายจากนั้นประมาณ สามถึงสี่ วันหน้าอกยิ่งอักเสบกว่าเดิมจึงตัดสินใจไปปรึกษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโดยแพทย์ให้ความเห็นว่าสารฟิลเลอร์ที่ตนฉีดเข้าไปน่าจะเป็นของปลอมนะครับจึงทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงนะครับ ที่ผ่านมามีอาการ ก็ไม่ดีขึ้นเลยนะครับมีแผลเวอะหวะที่หน้าอกน้ำหนองไหลตลอดหน้าตาก็บูดเบี้ยวเจ็บปวดตลอดเวลาต่อมาได้เข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาล และขูดเนื้อเน่าที่หน้าอกออกไปแล้วถึงสี่ครั้งหมดค่าใช้จ่ายไป สองแสนกว่าบาทและหมอที่รักษาก็บอกว่าไม่มีทางที่จะเอาฟิลเลอร์ออก ได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่าตัดรักษาไปตามอาการซึ่งก็ต้องใช้เงินอีกจำนวนมากจึงหวนกลับไปเรียกร้องความรับผิดชอบจากหมอคนที่ทำให้ตนต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ก็ถูกปฏิเสธไม่ยอมช่วยเหลืออะไรเลยและยังทำให้ไปฟ้องร้องอีกด้วย จึงไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครทุกวันนี้ชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็นครับ ผิดที่ตัดสินใจทำหน้าอกกับหมอเถื่อนจึงขอฝากเป็นอุทาหรณ์ถึงผู้หญิงทุกคนก่อนทำศัลยกรรมอะไรต้องศึกษาให้ดีจะได้ไม่ต้องเป็นอย่างตนเองนะครับนางสาวแป้งกล่าวนะครับ ด้านนางปวีณากล่าวว่าให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิปวีณาพาผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับหมอเถื่อนที่ลักลอบเปิดบริการและเข้าร้องเรียนที่กองประกอบโรคศิลป์นะครับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อสอบข้อเท็จจริงและติดตามที่ผู้ที่แอบอ้างเปิดให้บริการทางการแพทย์ผิดกฎหมายมาดำเนินคดีนะครับและหาทางเยียวยาผู้เสียหายนะครับ